ก็กราบสวัสดีนะคะ วันนี้ผมก็จะมาสอนหาเงินจาก wallet เข้าบัญชีธนาคารนะครับ เอ่อมันก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนภารกิจอะครับ แบบให้เราแบบทำผ่าน wallet คล้ายๆเชิญเพื่อน กดลิงก์เชิญเพื่อนอย่างเงี้ยครับ ก็จะได้หนึ่งสิทธิ์ในการหมุน เขาเรียกว่าอะไรดีวะ หมุนแมวแล้วกันเนาะ หมุนแมวสุ่มว่าจะได้กี่บาท มันก็มีหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทหนึ่งร้อยห้าร้อยอย่างนี้นะ ก็แล้วแต่ว่าเราว่าดวงเรามันจะหมุนได้เท่าไหร่อย่างนี้ อ่า สามารถถ้าจบคลิปแล้วสามารถเอาเอาเอาเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาลิงก์อะชวนเพื่อนนะ <laughs> มาทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะ ก็คือช่วยกันไปช่วยกันมาอย่างเงี้ยอืมมันก็จะมีแต่ได้กับได้เนาะ มันก็จะได้กันทั้งสอง อีกอย่างไอ้ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์ที่เขาให้โอนอะเพื่อเป็นการตอบรับการเชิญเพื่อนอะก็คือมันฟรีนะ อืม ไม่ได้เสียตังค์ตัวเอง แล้วถ้าใครคิดว่าหลอกก็ลองทำดูแล้วกันเนาะ เพราะว่า เอ่อ ถ้าไม่ทำก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวจะกดให้ดูแล้วกัน กดเข้าไปภารกิจนะ เขาเรียกภารกิจอะไรเมื่อกี้ เมื่อกี้ก็ไม่ได้อ่านเนาะ <laughs> เออ ภารกิจเจ้าแมวล่ารางวัล เนี่ย พอเรากดเข้ามาปุ๊บ เห็นไหมยอดเงินตรงเนี้ย เนี่ยที่เราได้ อันนี้เราเชิญเพื่อนได้สองคน เราก็เลยได้หมุนสองครั้ง แล้วก็ไปคลิกลิงก์ของคนอื่นมาอีกอันหนึ่งเนาะ ก็เลยได้หมุนทั้งหมดสามครั้ง ก็เลยได้สิบสี่ครั้ง ยี่สิบ บาท เราจะสามารถถอนออกมาเป็นเงินสดได้หนึ่งครั้ง ก็คือเงินเข้า wallet ไปเลยเนาะ ยี่สิบ บาท ถ้าถอนสูงสุดก็ประมาณ เก้าร้อยแปดสิบ บาท อย่างเงี้ย ต่อ ต่อ ต่อครั้งเนาะ อืม อย่างสมมุติว่าถ้ากดเข้ามาปุ๊บใช่ไหม กดลิงก์เราเข้ามา มันก็จะเข้ามาหน้านี้เลย ก็กดโอนเงิน เหมือนให้โอนเงิน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะอ่า แต่ว่าเราไม่ได้เสียนะ ต่อให้ไม่มีเงินก็เข้าได้นะ ก็กดเล่นเกม พอกดเล่นเกมปุ๊บ อ่ะ มันก็จะขึ้นหน้าแมวมา ของเรามันหมดไปแล้วไง มันกดเข้าให้ดูไม่ได้ เออ ก็กดเข้าไปตรงคำว่าเล่นเกม แล้วมันก็จะหมุนให้สุ่ม เดี๋ยวให้ดูภาพด้วยแล้วกันเนาะ โอเค วันนี้ก็มาแค่นี้แหละ เราก็ยังไม่ได้ถอนเหมือนกัน ก็เลยมาหาเพื่อน อืม ขอบคุณครับ